คลิปนี้เป็นสรุปการชง mokapot ของพี่นักเรียนที่มาจากนครสวรรค์เฮียทำสรุปไว้ให้กลัวกลับบ้านไปแล้วจะลืม หรือว่าถ้าตอนนี้ลืมหมดแล้วอ่ะก็กลับมาดูคลิปทบทวนย้อนหลังนะครับ
ชั่งสักสิบแปดกรัมก็ได้ใช่ป่ะเราได้เอาอันนี้มาใช้ให้หมดนะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always
แผ่นกรองเรา
even though it's
ใส่แผ่นกรองด้วยนะอย่าลืมแผ่นกรอง
tell, oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor
อ่าโอเค
every thought on my mind.
แต่บางคนนะเขาก็ใช้ตัวเนี้ยในการลูบไปเลยก็ได้นะอ่าแต่เราใหม่ๆค่อยๆค่อยๆขยับค่อยๆไปแน่อันนี้เร็วแล้วเริ่มเร็วเห็นปะถึงบอกว่าถ้าเกิดว่ายี่สิบแก้วอ่ะยังไงก็เก่งก็จะเร็วไปเรื่อยๆแต่ถ้าผมใส่ปุ๊บเหมือนตอนผมใส่ปั๊บรูปสองทีก็เลี่ยมแล้วมันก็เหมือนกันเรียบร้อยไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวจะหกระหว่างที่รอเราต้องใส่น้ำถูกปะอ่ะทำไมครับปึ๊บ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมถูกแล้วถูกแล้วใช่วาพอดีโอเคใส่แผ่นกรอง
Started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over.
โอเคแค่ตรงกลางตรงกลางก็โอเคแล้ว
Makes everything better.
อ่าใช่มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจมั่นใจอย่าทำอ่าโอเคอ่าเออสเต็ปไม่ไม่ยากนะ มันจะร้อนมือใช่ป่ะแล้วก็ควรจะจับข้างบนบนหน่อยถูกไหม <laughs> แต่มืออะไรมือเราแข็งแรงโอเคอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ผิดเที่ยวเออถ้าถ้ามันถูกมันต้องง่ายถูกปะทำแล้วจับมือจับไปใกล้ตัวตัวมันอาจจะสูงหน่อยไม่เหมาะกับเราแต่จับไปใกล้ตัวเดี๋ยวสิอ่าแล้วก็วางที่เตาวางที่เตาเลยโอเค
อันนี้เปิดเตาแล้วเหรอ
เปิดเตาไว้ให้แล้วอ่ะได้ไม่ต้องรอนาน
So come on over, come on over.
แล้วก็สามารถปรับได้ทุกอย่างแหละแบบที่เราบอกเนาะเพราะตัวแปรมีแค่นั้นแหละเราก็สามารถจูนเป็นสูตรให้แบบที่เราชอบได้
You make me feel as precious.
ก็ใส่เลย
Feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe
โหอันนี้รอบนี้ยิ่งดีกว่ารอบที่แล้ว สังเกต
you're all I ever wanted.
เร็วเราก็ต้องระวัง ตอนที่มันใกล้ๆเต็มอ่ะมันก็จะมีกระพือบ้างแล้วก็ปิดฝา เนาะไม้ โอเค กระตวงเลย อ่า แน่นกว่าเดิม เริ่มเริ่มทำเป็นปุ๊บเริ่มมันมือ <laughs> กดใหญ่ไปแทมเป็นแทมเป็นเครื่องชงเลยทีเดียว โอเค จับปุ๊บปิดเอง
มันจะยากตอนปิด ความจริงปิดฝาไม่น่ายากนะ ปิดฝา
ถ้าทุกอย่างมันต้องฝึกหมดถูกปะเราคิดว่ามองดูเขาทำมาง่ายๆแต่จริงๆแล้วแค่ปิดฝา
ใช่
มันก็ยังก็ต้องมีต้องมีเทคนิคหมด ต้องลองฝึกหมด อ่าอย่างที่บอกเราเอาเอามือเอาจับหน้าพี่จับข้างหลังให้เข้าจับข้างหลังให้เข้าก่อนเอามือหนึ่งจับข้างหลังให้เข้ามือเนี้ยอ่าจะบอกยังไงดีจับข้างหลังให้เข้าก่อนอ่าแล้วอีกมืออีกมือหนึ่งลูด อ่าลูดเข้าไป อ่าสมมติเดี๋ยวผมทำให้ดูใช่ป่ะจะใช้ฝ่ามืออย่างเงี้ย ดูลองจิกลับด้านฝั่งนั้นใช้ฝ่ามืออย่างเงี้ยกดอันนี้ใช่ป่ะแล้วมันจะมีมือนี้ว่างแล้วเห็นป่ะพอกดตรงเนี้ยข้างหลังเข้ากันแล้วใช่ป่ะ ปุ๊บ กดข้างหลังเข้ากันแล้วมันจะมีมือหนึ่งว่างแล้วเราก็ใช้มือเนี้ย ช่วยนี่เข้าไปเห็นป่ะ
อืม
อ่าแต่บางทีเราจับอย่างนี้อีกมือหนึ่งมันให้มันครอบไปอย่างนี้อืมคราวนี้ก็คนนิดนึงเขย่าเขย่านิดนึง อ่าเขย่าแบบนี้อย่างนี้ดีกว่าไหมข้างล่างจะได้เย็นอ่าให้มันหมุน โอเค อ่าลองชิมซิแก้ว
เข้มอยู่ค่ะ
ยังเข้มอยู่เหรอ
เพราะพี่คงกด
<laughs> กดแน่นไปหน่อยใช่ป่ะอ่า แต่รู้สึกเข้มน้อยกว่านั้นไหม
เข้มน้อยกว่าค่ะ
อ่าแต่ก็ยัง
อันนี้จะมันกว่าแต่ว่ากาแฟมันจะเข้มไปหน่อย
ยังเข้มไปหน่อยสำหรับเราอยู่ใช่ป่ะอ่าโอเค
ใช่ค่ะ แต่ลูกค้าเราก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะ
ชอบแบบไหนใช่ป่ะอ่าโอเคอันนี้ก็น่าจะเกิดจากกะที่เข้มอย่างนี้ก็แสดงว่าเราเข้าใจอีกหนึ่งอย่างแล้วว่าถ้าเรากดน้ำหนักมือนั้นน่ะกาแฟก็จะออกมาเข้มถ้าเราอยากได้คราวนี้เรื่องเบอร์กาแฟโอเคแล้วคราวนี้อยู่ที่น้ำหนักมือเราแล้วถึงแม้เราปรับเบอร์กาแฟลงมาแต่ว่าน้ำหนักมือเรายังหนักอยู่มันก็ยังเข้มอยู่เนาะอ่าโอเค
แบบไหน ค่ะ ก็คือถ้าลาเต้ก็เอาสองอย่างมารวมกัน
อย่างละช้อนแล้วก็กดนุ่มๆพอไม่ต้องไม่ต้องดันเยอะ <laughs> โอเค อ่าโอเคได้ว่าตรงนั้นได้เดี๋ยวอีกเดี๋ยวคราวนี้เป็นอีกแก้วหนึ่งแต่เป็นอเมริกาโน่แต่คราวนี้ไม่ต้องดันเยอะนะเบาๆนุ่มๆพอ
ค่ะ
อันนี้ไม่ค่อยติดแล้วนะ
ค่ะ
อ่า จุ่มไปก่อนแล้วก็เปิด เปิดคือกดเครื่องหมายบวกเนาะ ให้ต่ำที่สุดแต่ว่าไม่ไม่กระแทก
คือ คือให้ต่ำแต่ไม่ให้กระแทกข้างล่าง
อ่าใช่อ่ะลองจับตรงอันนี้ดูครับมันแรงอ่ะเบอร์ดึงเบอร์หนึ่งพอกดไป อ่า ถ้าเกิดว่ามันนี่ไปก็กดกดลบ อ่าแป๊บเดียวเต็ม <laughs> อันนี้แรงอันนี้มันแรงจัดเลยโอเคผมไม่
อ๋อ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta
ซะหน่อยอ่ะ
อ๋อ
ทำการนั่งกินอย่างนี้ ถ้า
No doubt about it. Don't call me up.
อ่าอ่าแม่ค้าแม่ค้าใหม่อีกที ไปฝึกปิดฝาให้ได้ก่อนแล้วค่อยเปิดนะเดี๋ยวอายลูกค้านะ ตามทำร้านซะสวยเลยแม่ค้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวดันดันข้างข้างหน้าข้างหน้า ดันตรงนี้ตรงนี้มันยังไม่ไม่เข้าใช่ไหม เราดันเราดันกดจากข้างบนลงไปครับ เขายัง อืมอืมเออได้แล้วได้แล้ว เออ โอเค
ทำไมมันไม่เกาะ
อ่าดูซิอ่าปล่อยก่อนได้ไหมมันอาจจะเข้าไปแล้วก็ได้อ่าไม่ได้ใช่ป่ะนี่เองสมมติจะจับตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ดันนี้เข้าไปเอง <laughs> เอาไม่เป็นไรอันนี้ฝาที่สาม เอาไว้ของวันนี้ <laughs> แม่ค้าใหม่แม่ค้าใหม่
อืมอันนี้อร่อย
อันนี้ถูกใจแล้วที่ที่ตัวนี้ โอเคแสดงว่าเราชอบแค่กาแฟคั่วกลาง
ใช่เพราะพี่ไม่ไม่ชอบเข้ม
ใช่เราไม่ได้ชอบเยอะใช่ปะโอเค เราน่าจะชอบเบอร์นี้ การชงกาแฟเราจะใส่น้ำที่ใต้วาล์วใช่ไหมครับคือหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ชงชาจะใส่แค่หนึ่งร้อย แล้วเอาอีกส่วนที่เหลือมาบ่มข้างบนเพื่อที่ให้ชามันเข้มข้น อันนี้คือหนึ่งร้อยใช่ป่ะ
ค่ะ
เราใส่ไปหนึ่งร้อยก่อนปั๊บเห็นป่ะมันก็จะเท่านี้ ไม่ใช่ใต้วาล์วแบบเดิมแล้ว เราก็ใส่กลวยเข้าไป เราก็ตักชาสองช้อนโต๊ะ
นี่คือไม่ต้องชั่งใช่ไหมคะ
ชั่งสิบสองกรัมถ้าเกิดก็ชั่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเรามีช้อนโต๊ะ
แต่ถ้าอันนี้ก็สองช้อน
อ่า บางทีเราถ้าเราอยากชั่งก็ได้อ่า ชั่งเลยชั่งชั่งแบบกาแฟก็ได้ สมมตินะครับปึ๊บเอามาชั่งใช่ไหมครับ อ่าเราก็กดเหมือนเดิม
อืม
กด on คำว่าหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้คือสังเกตนะครับ มันเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะมาตรฐาน คือหนึ่ง tablespoon บางงั้นถ้าเราคุยกันไม่ใช่แบบตัวมาตรฐานมันก็จะสูตรไม่ไม่นิ่งสักทีเนาะหนึ่งช้อนโต๊ะคือแบบนี้
อืม
หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่าใส่ครับปะคืออ่ะสองช้อนโต๊ะคือสิบสองกรัมแบบที่ผมบอกปะอ่าอันนี้ที่เราตักเองอ่า
พอไหมคะ
อ่าลองดูครับลองดู ถ้าเมื่อกี้เหมือนมันมันไม่เต็มใช่ไหมอ่าใส่สิบสองใส่ได้สิบสองแต่หม้อนี้เราใส่เกินสิบสองไม่ได้นะได้แค่สิบสองให้น้อยกว่าแต่อย่าเกินโอเคอันนี้ก็อันนี้ก็พอดีเกิน <laughs> โอเค
อ๋อหน่อย
แต่ที่เหตุผลที่ว่าเราอย่าใส่เต็มเกินกว่านี้พอเวลาที่เราบ่มชาชาเขาจะบานขึ้นมา
อืม
พอบานขึ้นมาปุ๊บแล้วเวลาที่เราต้มอ่ะมันจะไม่ขึ้นถ้ามันบานเกินไปอันนี้ก็คือหกสิบ
ค่ะ
อ่าจะแบ่งจะต่างจากกาแฟคือหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ป่ะชาจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบอ่าคราวนี้เราก็ใช้อันเนี้ยใช้ตัวเนี้ยในการช่วยดริปยกให้สูงที่สุดแต่ไม่กระเด็นแล้วรินให้ทั่วอ่ะลองทำเองหกสิบอ่ะลองทำดูครับปึ๊บสังเกตดูมันก็น้ำมันก็จะไหลออกไปข้างล่างใช่ไหมครับอ่ะมาเหตุผลที่บอกว่าไม่ควรใส่เกินสิบสองกรัมอ่ะเพราะว่าถ้าเราใส่เกินอ่ะเวลาที่มันบานขึ้นมาเห็นไหมมันจะฟูขึ้นมาแบบนี้อ่าให้ทั่วนะพยายามให้ทั่วที่สุดให้ให้ให้น้ำชาให้น้ำร้อนโดนตัวอันนี้ให้มากที่สุด
ตัวชาให้มากที่สุด
อืมให้ยิ่งยิ่งเขายิ่งยกสูงอ่ะเขากระแทกแรงรสชาติก็ยิ่งเข้มเหมือนกับน้ำร้อนถ้าโดนผิวเราแรงๆอ่ะมันก็เจ็บกว่าโดนเบาๆใช่ไหมอ่าหกสิบอ่านี่คือจดจดสักหน่อยนึงก็คือที่ฐานหม้อหนึ่งร้อยแล้วก็บ่มหกสิบมันก็เปลี่ยนกันนะ
กลางกลาง
<laughs> กลางๆแล้วโอเคผมชอบอย่างที่ปิดหม้อแน่นมันก็จะตัดปัญหาปกติผู้หญิงจะมีปัญหาคือปิดหม้อไม่แน่นอืมอันนี้เหมือนเราทำงานทำอะไรที่แบบได้ใช้แรงมืออยู่บ้างใช่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับอันนี้เปิดอะไรใช่ยังคะ
เห็น เปิดแล้วครับเปิดแล้วโอเคเพราะว่าปกผิดปกติของผู้หญิงที่จะปิดได้ดีขนาดนี้ <laughs> สดตรงเนี้ยเป็นฟองนมก็ได้ อ่า สังเกตมันก็จะมีตะกอนปนบ้างไหมเล็กๆไหม
มีนิดหน่อย
อ่าเอาให้สะอาดดีกว่าเนาะ ไปอยู่ก้นแก้วลูกค้าก็ไม่สบายใจอีก
เอา
เท่าไหร่ใส่ใส่ฟองได้ดีมันไม่ค่อยมีนี่ ก็กินนี่เรากินเวลาเราก็ต้อง balance ให้ดีแต่ตอนที่ผมขายอ่ะผมก็ไม่ใส่ฟองนมเหมือนกันเพราะตอนนั้นที่เราขายไม่แพงเนาะ
อืม
อ่ามันจะได้แล้วนะอ่า
อุ้ยได้แล้วอ่ะ
โอเคขยาวขยาว อืม ตัวชาตัวชา เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ชมนะคะ
อยาก อยากได้ไปทางไหนไหมโอเคไหม
โอเค โอเคค่ะมันก็อีอันอันเนี้ยคือชาสามช้อนไม่ได้
อ่า อะไรแค่สองช้อนใช่มันมันเต็มความสามารถหม้อมาแล้ว
มันได้แค่สองช้อนโอเคครับ
คราวนี้ถ้าอยากได้เข้มขึ้นแล้วอันนี้เพิ่มอันนี้ใส่หม้อเป็นสามช้อน
ครับ
แล้วก็น้ำใส่ข้างล่าง ร้อยยี่สิบข้างบนแปดสิบ
คือมันเพิ่มไปอีกหน่อย
เพิ่มไปสองร้อยอ่ะเพราะว่าชาเพิ่มขึ้นมันก็จะดูดน้ำเพิ่มขึ้นถูกปะ
ครับ
ถ้าเราใช้นะเราใส่พาเพิ่มขึ้นแต่น้ำเท่าเดิมอ่ะมันก็ได้น้ำออกมาน้อยลงกว่าเดิม
ก็เหมือนว่า ห้องล่างร้อยยี่สิบห้องบน
แปดสิบอ่ะลองจดดีกว่าเราน่าจะจำไม่ได้อ่าถ้าถ้าเกิดว่าสูตรเข้มสูตรเข้มให้ใช้หม้อหกครับ
แปดสิบ
พอใช้ชาสิบสองกรัมก็โอเคถ้าตอนนี้ใช้ถึงสิบห้า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจดไปนะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นจดไปสิบห้าตอนนี้โอเคอยู่แต่กลับไปบ้านมันจะลืมเราเรียนหลายอย่างเนาะ เกินได้ไม่มีปัญหานะยิ่งเกินยิ่งดีแต่ว่ามันจะเป็น
โอ้สิบเจ็ดเลยอะ
มันจะเป็นทุนเราไง อ่า ถ้าชาสิบห้ากรัมน้ำต้องสองร้อยนะ ชามันไม่ยากใช่ปะ ใช่
ใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใส่หมดเลยชามันไม่ยาก แค่นี้ก่อนแล้วค่อยกด รอให้เขาสกัดก่อนเอาจับเวลาสองนาที เพื่อแบบพวกที่เป็นแบบใช้ใช้ว่าชาวนามันก็จะดูแบบไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่แบบกลางๆเขาก็จะกินไม่ไหวเราสามสิบก็ยังถือว่าแพงไปนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สามสิบอะข้าวชาวจานจังหวัดก็ข้าวจานหนึ่งข้าวกล่องเลยป่ะ ข้าวกะเพราไข่ดาวอีกนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้บ้านพี่ก็ก๋วยเตี๋ยวก็สี่สิบแล้วนะ
เหรอแถวบ้านผมยังมีสามสิบอยู่เลยนะเช้าเช้า
ยี่สิบก็ ยี่สิบนี่ก็แบบแทบแบบ ช้อนเดียวอะ
เออ
อยากกินยี่สิบแต่ก็กินเบิ้ลอย่างเงี้ย
เออไปเอามาซื้อซื้อเยอะกว่าเดิมอีกนะผมว่า
ซื้อชามเดียวไปเลย ใช่
ปุ๊บใช่ไหมครับเรากดก่อนเพื่อแยกกากออกจากน้ำ อ่าโอเคกดอ่าสองนาทีแล้วเราก็กดตรงนี้เลย ตาลไม่ละลายแต่เราทำเร็วก็ทำเร็วๆหน่อย อันนี้มันค่อนข้างง่ายใช่ไม่ต้องไปต้มไม่ต้องไปล้างหม้ออะไรก็จะง่าย ถ้าเราขายไม่แพงเราก็อย่าให้เหนื่อยเยอะนะ <laughs> มันไม่ไหว ยิ่งอร่อยนะแล้วทำง่ายด้วย อ้าว เอ้ย กลับบ้านได้อย่างนี้ปิดฝาได้ <laughs> ตัวครีมอ่ะเนาะมันไม่หนาเท่ากันใช่ป่ะอันนั้นมันหนาหน่อย
ไม่เหมือนกัน ใช่อันนี้มันคอลเลคชัน
คาร์เนชั่นมันก็จะมีความ
อ๋อ ใช่
ฉ่ำๆไปปลายนิดๆแต่